วดวัดวชิรธรรมาราม องค์ใหญ่มากครับ องค์สีทอง จุดจำหน่ายวัตถุมงคลครับ ถูกที่สุดคือ ยี่สิบห้า บาทครับ ขอดูหน่อยครับนี่นะ เป็นเหรียญนี่นะครับ ยี่สิบห้า บาท สีเงิน สามสิบ บาทครับ กล่องสีแดงครับ หนึ่งหมื่น บาท กล่องสีเหลืองตรงนี้ หกพัน บาทครับ ไอ้ไข่มีราคา หนึ่งพันห้าร้อย และก็ สองพันห้าร้อย ครับ จุดจำหน่ายวัตถุมงคลครับ แล้วก็จุดธูปไหว้กันตรงนี้นะครับ ตลาดประชารัฐครับ ตลาดหลวงปู่ทวด อำเภอมหาราช อยุธยาครับ ตลาดมีสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เสื้อครับ หลวงปู่ทวด เม็ดขนุนเผือกครับ ทองหยอดเม็ดขนุน
หวานเหมือนทอดมัน
ปลาเห็ดครับ ไม่ใช่ทอดมันครับเขาบอก ชื่อร้านซาลาเปาแม่ไม่อยู่ครับ เขาบอกข้างหลังอย่าดันครับ ข้างหน้ามีเด็กนักเรียนครับ พืชผักผลไม้ครับ กิฟต์ช็อป ไก่ทอดบ้านแม่ กระเป๋า พริกแกงครับ โรตีสายไหม เลือกได้ครับ โลละยี่สิบ ถั่วกรอบแก้ว มีไข่เค็มด้วยครับ ปลา ปลาต่างๆ ปลาช่อน ปลาสลิด ปลาช่อน ข้าวแตนครับ นมถ้วย วุ้นมะพร้าว ไส้กรอก แหนม สาลี สาลี่ ปลาหวานครับ ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท ตามมาด้วยกะละแมเผือก กะละแมใบเตย แคบหมูครับ ข้าวเกรียบ หม้อแกง หมี่กรอบ น้ำพริก กระเทียม พริก ของเด็กเล่นครับ ไอศครีม ขนมลาปักใต้ โรตีกรอบ ขนมกงครับ ข้าวเหนียว ปิ้ง หมูย่าง ไอติมผัดครับ กายศาสตร์ข้าวเม่าครับ ถ้วยชาม สติกเกอร์ เการัด ขนมปังครับ ขนมเปี๊ยะก็มี มีหมูทุบครับ ทองม้วนครับ ถุงละสามห้าครับ ดอกจอกทอด ทองม้วนสด ไข่หมึกทอดครับ ตามมาด้วยขนมปังครับ ครับ แล้วก็เป็นมีดครับ จากอรัญยิก จุดนี้ครับคือทางเข้า ต้องมีปืนใหญ่ตั้งโชว์คู่เลยนะครับ ทางเข้ามาครับ เป็นร้านค้าครับ ยาวไปนู่นเลยเข้าไปข้างในด้วยนะ แยกเข้านี่ ตลาดหลวงปู่ทวด